โอ้ยเหี่ยวยุบลงเร็วมากเลยค่ะคุณผู้ชม ข้าวกขสี่เก้าค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ มีปัญหาแล้วค่ะ Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูแปลงนา นึกว่าจะไม่ระบาดเร็วขนาดนี้ มีพวกเพลี้ยกระโดดนะคะ มาลงที่แปลงนานี่ค่ะ ตรงไหนที่เพลี้ยเขาเริ่มลงเนี่ย ข้าวจะโดนทำลายนะคะ ดูดกินน้ำเลี้ยง ยุบลงเร็วมากเลยค่ะ ที่เห็นเป็นต้นที่ล้มๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาลงตรงนี้ได้ชัดเจนมากเลยเนี่ย ใบกรอบใบแห้ง เหี่ยวลงแบบโอ้ยทันตาเห็นเลยคุณผู้ชม แค่สองวันเองนะคะ ที่แม่นางไม่ได้มาดูเนี่ย เพลี้ยลงนะคะ ถ้าเขามาแล้วก็ไม่นานนะคะ ความเสียหายนี่เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ เป็นข้าวกขสี่เก้าซึ่งเป็นข้าวที่ล้มง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าผลผลิตเขาค่อนข้างจะดี แม่นางก็เลยเอามาหว่านในฤดูกาลนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวนี่เริ่มสุกได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีก สี่ถึงห้า วันเนี่ยค่ะ แม่นางก็จะเกี่ยว แต่อันนี้เพลี้ยมาลงนี่ก็รอไม่ได้แล้วนะคะ สุกเหลืองบ้างก็คงจะได้เกี่ยวกันออกไปแล้วค่ะ ถึงจะพ่นสารกำจัดแมลงก็คงจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ เขาก็เริ่มระบาดไปทั่วแปลงนาแล้วค่ะ แม่นางเดินเดินดูนี่โอ้โหเป็นหลายจุดเลยค่ะ ก็พรุ่งนี้ค่ะก็คงจะได้เอาออกจากแปลงนาแล้วค่ะ คงจะให้รถดูดนี่มาเกี่ยวข้าวมาดูดข้าวออกจากแปลงนาแล้วนะคะ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ ลุกลามมาจากของเพื่อนบ้านก่อนนี้เลยค่ะ เนี่ยแปลงนี้ก็ยุบลงเหี่ยวลงเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาซุกซ่อนตัวอยู่ตามต้นข้าวนะคะ ในช่วงกลางวันเนี่ย ตอนเช้าๆนี่ออกมาดูนี่เกาะเต็มใบข้าวเลยค่ะ ข้าวเพิ่งจะสุกเองนะคะ ขอเวลาแค่อีก สี่ห้า วันก็รอไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเกี่ยวออกแล้ว พอเพลี้ยลงแล้วพวกโรคราโรคอะไรต่างๆ ก็จะตามมา ข้าวก็จะเกิดความเสียหายเยอะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตัดสินใจเกี่ยวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กขสี่เก้าค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นแปลงที่ลงเยอะมากเลยค่ะ แปลงนี้ แปลงนานี่แห้งดี เริ่มปล่อยน้ำทิ้งกันเป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะ ก่อนหน้าที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะมาลงนี่ก็จะมีพวกหนอนนะคะ หนอนม้วนใบเนี่ยค่ะ หนอนกอ เนี่ยแมลงบั่วบ้างมาลงนะคะกขสี่เก้านี่ไม่ค่อยจะทนต่อโรคแล้วก็แมลงต่างๆเลยค่ะ แต่ว่าผลผลิตเขาจะค่อนข้างดีทีเดียวแม่นางก็เลยชวนเพื่อนบ้านเอามาหว่านกันในรอบนี้นะคะ อากาศที่ร้อนจัดแล้วก็แห้งๆนะคะ ช่วงที่ต้นข้าวกำลังจะสุกเหลืองเนี่ยค่ะ ก็เสี่ยงมากที่เพลี้ยจะมาลง สอบถามเพื่อนบ้านก็เจอกันไปหลายเจ้าเหมือนกันนะคะ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกโรคกาบใบแห้ง เชื้อรานี่ก็มากันเยอะเลยค่ะ ต้นข้าวปีนี้ออกรวงช้าหน่อยนะคะ ระยะเวลาก็ยืดนานช้าหน่อย เพราะว่าช่วงที่อากาศหนาวนี่มีอากาศที่หนาวยาวนานกันหลายวันทีเดียวก็ทำให้ข้าวนาปรังของเรานั้นต้นนี้โตช้าค่ะ เสี่ยงที่พวกแมลงจะระบาดกันเยอะค่ะ